อ่าสวัสดีครับผมพบกับผมกับพี่มาอีกแล้วนะครับนะครับผม
สวัสดีครับผม
นะครับ
วันนี้เรามีนัดส่งรถมาสด้าสองสี
ใช่ครับผม
บอลดำ
อ่าคันนี้เลยนะครับผม
ที่ลาดกระบังครับเป็นตัว Skyactiv
ใช่ฮะเราจะไปที่ลาดกระบังนะทุกคน
ไปส่งให้ลูกค้าถึงมือ
ใช่ครับผม อ่าตอนนี้เรามาอยู่กันภายในรถแล้วนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่า ใหม่กริปนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคอนโซลด้านหน้านะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับผมในเรื่องของพวงมาลัยตรงนี้ก็สวยนะครับเป็นพวงมาลัย power นะมี multifunction ด้วยครับก็มีนะครับผมนี่
เป็นกุญแจ keyless
โอ้โหสุดยอดไปเลยครับพี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่เต็นท์ NBP Auto Car นะตอนนี้เรากำลังจะออกจากเต็นท์ไปแล้วนะครับผมไปลาดกระบังนะครับ โอเค
ไม่ไกลมากประมาณสามสิบกิโล
โอ้สามสิบกิโล โอเคครับพี่ไป
อ่าเอาละครับผมตอนนี้เราก็มาถึงจุดนัด รับรถแล้วนะครับผม บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะเอ่อไกลอยู่นะพี่เนาะจากตรงนี้มา
สามสิบห้าโล
อืมมา สามสิบห้า โล แต่ว่า เต็นท์ NBP ของเรานะครับผมบริการฟรีนะครับผมไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับในการส่งครั้งนี้นะครับผมก็หากใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปในเอ่อคลิกข้อมูลแฟนเพจ Facebook NBP Car หรือในเอ่อ ไลน์ NBP Car หรือจะเป็นโทรเบอร์ติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก สาม เก้า เจ็ด สี่ หก สี่ เบอร์คุณปูนะครับอันนี้ก็ได้อ่าสาอ่าเขาจะให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมในเรื่องของตรงนี้นะครับผมหากสนใจก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับลูกค้านะครับผมที่จะออกรถก็คือได้รถมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับมาด้าสองนะครับผมสวยๆกันเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับผู้พี่
ค่ะ
นะครับผมอ่าก็คืออย่างแรกเลยลูกค้ารู้จักเราจากทางไหนครับช่องทาง
เฟซเฟซบุ๊กค่ะ
Facebook นะครับผมแล้วในส่วนของเรื่องปัญหานะครับตรงนี้ลูกค้าติดปัญหาอะไรไหมครับติดแบ็คลิสต์ติดเครดิตติดแท็กติดล่าช้าอย่างนี้มีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของวงเงิน
ใช่ค่ะ
นะฮะโอเคนะครับผมส่วนสุดท้ายตรงนี้เดี๋ยวผมขอฝากให้พี่อ่าโปรโมทตรงอ่าเต็นท์เราหน่อยได้ไหมครับพี่
อ๋อได้ค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ถ่ายนะครับอ่ะ อ่ะ
ก็คือว่าอยากฝากให้ทุกคนนะคะ
เอาเลยครับพี่
ลองไปดูรถที่เต็นท์ดูนะคะ เพราะว่ารถสภาพดี มีปัญหาอะไรก็ให้คุยกับพี่พี่เจ้าของได้เลย เพราะว่าออกง่ายมาก ไม่ต้องมีเงินก็ออกได้
โอเค โอเคครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ